สวัสดีค่ะแม่แสงค่ะ
สวัสดีครับแม่แสงครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่แสงเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 เป็นคลิปแรกค่ะ ของงวดต่อวิกต่องวดเนาะค่ะ บอกสู่ฟังในคุณแม่ฝันจังไดนอ
คุณแม่ฝันเห็นน้องชายผู้เพิ่นเสียไปแล้ว เป็นสิบปีแล้วล่ะ
ค่ะ
บ่เคยเห็นฝันเห็นเพิ่นมาโดนแล้วล่ะ
อืม
มา กับฝันแต่พุ่นละแต่ตอวดพุ่นละ
ค่ะ
ฝันเห็นเพิ่นว่าเพิ่นมาหา มาเพิ่นมานั่ง เฮียงๆกันกับแม่นี่ละ
ค่ะ
น้องชายลานั่น เพิ่นมาเพิ่นก็มานั่งลงเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็ว่า กูไปเอาเมียใหม่อยู่เทิงสวรรค์กูได้ลูก3 คนแล้วเพิ่นว่า
โอ้
ฝันเห็นเพิ่นยามใดมีแต่อยู่เทิงสวรรค์พุ่นละ
อืม
เพิ่นนี่มีแต่อยู่สวรรค์แต่งตัวงาม
โอ้
แต่งตัวดี บ้านนี้ ในความฝันนั่นยายก็แนมไปก็เห็นลูกเพิ่น3 คนอีหลี
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง2 คนผู้ชายผู้หนึ่ง
อืม ค่ะ
ผู้ชายนั้นยังน้อยๆอยู่ข้านมาหาแม่
ค่ะ
ข้านต้มมบต้มมบมาบัดนี้แม่ก็อุ้มอาหลาน
ค่ะ
อุ้มอาหลานว่าหลานยังน้อยๆมันข้านมาหา
ค่ะ
อันน้องชายก็นั่งเฮียงอยู่นี้
อืม
ลูกสาวเพิ่นนั่น2 คนนั่นสิประมาณ5 ขวบ
ค่ะ
กำลังสิ5 ขวบนี่ล่ะ หมูหญิงทั้งสอง
ค่ะ
ผู้ที่3เพิ่นผู้ชาย
อืม
แม่ก็เลยอุ้มอาหลานหน่อย
ค่ะ
อุ้มมาใส่ตักจังสิ มาเปิดนมให้หลานกินบ้านนี่
ค่ะ
ว่าหลานยังหน่อยมันไห้คือมันสิหิวนม
ค่ะ
แม่ว่า พ่อใหญ่อยู่กับไผ
จั่งใดต่อคะบัดนี้
บ้านนี้ มาเปิดนมให้หลานกินบ้านนี้น้ำนมมันก็บ่ออกบ้านนี้ ในความฝันแม่ก็เลยว่าโอ้ยป้าเฒ่าแล้วมันบ่มีน้ำนมแล้วน้ำนมป้าก็เหี่ยว
ค่ะ
บอกกับหลานหน่อยๆมันก็แน่เมืองหน้าหลานหน่อยๆนะ
อืม
ก็เลยแน่เมืองหน้าบ้านนี้ ก็เลยอุ้มเอา บ้าน น้องชายนั่นก็บ่เว้าอิหยังดอกเพิ่นเว้าแต่ซ้ำนั่นล่ะเว้าแต่ซ้ำว่า กูไปเอาเมียใหม่กูได้ลูก3 คนเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
บ้านนี้ก็สิว่า ตีความฝันกะเพิ่นพศเกิดเพิ่นกะ2516
ค่ะ
ถ้าฝันเห็นเพิ่นเลขมักสิมา16
มัก 16ออกมา
อืม
เพราะว่า5-6
ปีเกิด
ปีขึ้นหลังนะเคยฝันเห็นเพิ่นแม่ซื้อ16ก็ถืออยู่
ค่ะ
มันออก16
ค่ะ ตัวเลขที่คุณแม่ให้ก็สิมี
แม่นแม่น
2516เนาะค่ะ เป็นพ.ศ.เกิด
2516แม่นเป็นพศเกิดเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
มาในมือเพิ่นเสียน่ะกะ2550เพิ่นเสียพศ50
เสียพ.ศ.
เกิดตอนปี50
50เนาะค่ะ
แม่น แม่น
ค่ะ
มาเป็น10 กว่าปีแล้วล่ะเพิ่นเสียน่ะ
อืม
ตอนเพิ่นเสียอายุจักปีเนาะคุณแม่
อันเพิ่นเสียนั่นอายุจักปีบ่
ครับ
ยายจำบ่ได้
เพิ่นเสียตอนปี50บ่คุณแม่
เพิ่นเสียตอนพ.ศ.
อืมครับเสีย
50
ค่ะ
ตอน 50
เดือนพฤศจิกายามหนาว
อืม
เพิ่นเสียน่ะ
ปี 50
ไล่เบิ่ง16 มหาอาทิตย์
เสียปีตอนเอาเพิ่นเกิดสองเพิ่นเกิดเท่าไหร่กับคุณแม่
พ.ศ. 16
2516เนาะครับเนาะ
2516เพิ่นเสียน่ะ
เพิ่นเสียตอนอายุตอนปี50เนาะคุณแม่เนาะ
แม่นตอนปี50จักมันจักปี
อายุ 34ปีครับตอนเพิ่นเสีย
แม่น
ครับ
อืม
ตอนเสียตอนอายุ
สิอยู่วังนั่น
ตอนเสียอายุ34ปีเนาะค่ะ
34 ปี ครับ
แม่น
เสียชีวิตตอนอายุ34ก็สิเอาตอนเพิ่นเสียเนาะค่ะ อายุเพิ่น
แม่นแม่น
34
แม่น
แล้วก็50เนาะค่ะ
แม่น
แล้วก็
พ.ศ.
61 เนาะค่ะ
ครับ
เพิ่น
ค่ะ
พ.
ให้คุณแม่จับให้คุณแม่จับจะได้ให้
ศ. แล้วคุณแม่จับเนี่ยบอกคุณแม่สิจับ แต่พ.ศ. เกิดเพิ่นเพราะว่าคุณแม่เคยซื้อพ.ศ.
เอาแตาพศเกิด
เกิดเพิ่นนะ
61
แม่น
6116
อืม อายุก็ติดไว้นำแน่เนาะคุณแม่เนาะ
2561 อายุเพิ่นก็
อายุ 35ปี
34ค่ะ
34
34 34บ่
ค่ะอายุ 34ปี
เอา 34ครับ
34แม่น
เพราะว่า43 34ก็เคยออกมาแล้วเนาะ
ครับ
แม่น
ก็บ่แน่มันห่าง
มันโดนแล้ว
หลายวีคหลายงวดแล้วอาจสิมาอีกก็ได้ค่ะ
แม่น อาจมันสิมาออก
ครับ
อีกก็ได้
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของ
แม่นแม่น ถ้าเฮาสิซื้อแบบว่า3โตก็เอาคนตายเป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
016ก็ได้
เอา016เลข 3
แม่น
016
ตัวเนาะ
เลข 3โต
ค่ะ ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่แม่ก็ฝันส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่แสงเบิดสุขูสุคนเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 นี่ค่ะ ก็ขอขอบคุณแม่แสงหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่
ค่
ขอบคุณค
ะ
ะขอบคุณค่ะ
รับขอบคุณแม่แสงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่แสงค่ะ แม่แสงนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นผีหนองทรายเนาะค่ะ ที่เสียชีวิตไปโดนแล้วเพิ่นว่าค่ะ หลายสิบปีแล้วค่ะ ที่จากกันไปโดนจังไดจังมาฝันเกี่ยวเพิ่นว่าฝันเห็นหนองทรายนี่มานั่งเฮียงข้างเนาะค่ะ แล้วก็ได้เว้าได้คุยกัน หนองทรายเพิ่นนี่เว้าขึ้นว่า กูไปเอาเมียใหม่อยู่เทิงสวรรค์ได้ลูกนำกัน3คนเพิ่นว่าเพิ่นเว้าสู่แม่แสงฟังเนาะค่ะแม่แสงนี่เพิ่นก็เลยแนมเบิ่งเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็เห็นอีหลีลูกน้อยของเพิ่น3คนผู้หญิง2คนเนาะค่ะผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นว่าผู้น้อยผู้ชายยังน้อยๆอยู่เพิ่นว่าข้านตะเมาะแต่แมะเพิ่นว่าข้านไปข้านมาเพิ่นว่าแม่แสงนี่เพิ่นก็เลยได้เอาหลานน้อยผู้ชายเนาะค่ะมาดูดนมแม่แสงแต่ว่าดูดบ่ออกเพิ่นว่าน้ำนมบ่มีเนาะค่ะในความฝัน แล้วแม่แสงเพิ่นก็ตื่นค่ะตื่นจากความฝัน แล้วเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเป็นเลข3โตวกับ2โตวค่ะแม่แสงเพิ่นว่าถ้าเพิ่นฝันเกี่ยวกับน้องชายเพิ่นยามใดเนาะค่ะผีน้องชายยามใดนี่ เลขมักออก16เพิ่นว่าค่ะ งวดก่อนข้างก่อนหลายปีแล้ว เพิ่นฝันเกี่ยวกับน้องชายเพิ่นเลขก็มาออก16อีหลีเพิ่นว่าค่ะละงวดนี้แม่แสงเพิ่นก็ ให้ตัวเลขเนาะค่ะเกี่ยวกับน้องชายเพิ่นค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือ016 016เป็นเลข3โตวค่ะ0มาแต่ไส0หมายถึงว่าคนที่เสียชีวิตแล้วเนาะค่ะเป็น0เพิ่นว่า16ก็เป็นพ.ศ.เกิดของน้องชายเพิ่นเนาะค่ะน้องชายเพิ่นเกิดพ.ศ. 2516ค่ะเพิ่นก็เลยจับมาใส่กันเป็น016เลข3โตวค่ะส่วน6161นี่61เนาะค่ะก็เป็นพ.ศ.เกิดของน้องชายคือกันค่ะแต่ว่ากลับเอาเพิ่นว่าค่ะน้องชายเกิด16ก็กลับเป็น61นำเพิ่นว่าค่ะ3434นี่เป็นอายุของน้องชายเพิ่นเนาะค่ะน้องชายเพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วเสียชีวิตตอนอายุ34ปีค่ะน้องชายเพิ่นนี่ เสียชีวิตตอนพ.ศ. 2550เนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้ติด50มานำค่ะ5050นี่เป็นพ.ศ. ที่คนเสียชีวิตเนาะค่ะเสียชีวิตตอน2550ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่แสงค่ะที่เพิ่นฝันต่อวิกต่องวดเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่แสงเบิดสุผู้สุคนค่ะในงวดวันที่16เมษายน2567นี่ค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมตัดกับหมุนเด้อค่ะตัดนำแน่กลับนำแน่หมุนนำแน่กันไว้ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ